สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะบุตรเชื่อว่าอยากมีชีวิตที่ดี ตั้งหน้าตั้งตาหาเงิน แต่ละเลยการดูแลสุขภาพค่ะ ล่าสุดค่ะ นายแพทย์สมศักดิ์ อธิบดีกรมการแพทย์เผยว่า มีจำนวนคนเสียชีวิตและล้มป่วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า คนต่อปี และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บุญมีคำถามจะถามทุกคนในห้องนี้นะคะ อยากขอความร่วมมือนิดนึงทุกคนลองชูแขนขึ้นหน่อยได้ไหมคะ โอเค ทุกคนชูได้เนาะ กี่คนในห้องนี้คะ ที่มีปัญหาท้องผูก ท้องอืด อาหารไม่ย่อย มีไหมคะ ขอบคุณค่ะ กี่คนในที่นี้ที่รู้สึกว่าง่วงนอนตอนบ่าย ขอบคุณค่ะ แล้วมีใครไหมคะที่แค่หายใจก็อ้วนแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วใครเห็นด้วยกับบุตรบ้างคะว่าถ้าเรามีสามารถมีสุขภาพดีได้ รูปร่างดีได้ โดยที่ไม่ได้ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก หรือไม่ต้องอดอาหารมันจะดีมากเลย ช่วยยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ บุตรค่ะ เคยเป็นแบบนี้ค่ะ บุตรในรูปนี้นะคะ ออกกำลังกายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งและออกทุกวันค่ะ บุตรตอนนั้นกินอาหารนับแคลอรี่ ทานแต่ขนมปังโฮลวีต ไม่ทานแป้งขัดสี กินไก่ต้องลอกหนังออกนะคะ บุตรดูแข็งแรงนะคะ ไม่มีหน้าท้องเลยแบบ six pack ตั้งแต่ตัวเท่านี้นะคะ แต่บุตรมีความผิดปกติบางอย่างค่ะ คือบุตรท้องผูก มีกลิ่นตัว มีฉายาว่าหน้าแหกหน้าแตกหน้ารอก ไม่มีคนจีบเลยนะคะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยอะเลยคิดว่าชีวิตเนี้ยคานทองรออยู่แน่นอน บุตรเลยตั้งหน้าตั้งตาออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายหนักหน่วงมากเพื่อให้แข็งแรง เพราะว่าถ้ากลัวว่าป่วยจะไม่มีคนดูแล แต่ปัจจุบันแต่งงานแล้วนะคะ สามีนั่งอยู่นี่ค่ะ บุตรก็ดำรงชีวิตแบบนั้นต่อไปนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็จนมีวันหนึ่งค่ะ ที่บุตรต้องย้ายไปอยู่ประเทศสิงคโปร์ เป็นจังหวะเดียวกับที่คุณพ่อบุตรเสียเพราะมะเร็งลำไส้ จังหวะนั้นนะคะ ที่บ้านบุตรเครียดมาก ทุกคนเป็นทุกข์หมด ตัวบุตรต้องอยู่ที่สิงคโปร์คนเดียว ความเครียดลุมเล้า ปัญหาที่หนักกว่านั้นมันตามมาค่ะ คือบุตรนอนไม่หลับ วันวันหนึ่งบุตรนอนไม่ถึงสี่ชั่วโมงต่อเนื่องเป็นปี จนบุตรคิดว่า ถ้าบุตรปล่อยแบบนี้ต่อไปบุตรตายแน่ อาการท้องผูกท้องอืดอาหารไม่ย่อยมันมาหลดหมดเลยค่ะ จะเดินไปขึ้นรถเมล์ก็หอบเหมือนคนจะตายแล้ว บุตรเลยค้นหาหาวิธีการที่จะทำยังไงให้บุตรสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ ด้วยธรรมชาติ จนบุตรได้รู้ว่าร่างกายเราอะค่ะทำงานหนักมากเวลาเราย่อย เป็นเหตุผลที่เรารู้สึกง่วงนอนตอนบ่าย หรือว่าเวลาไปกินบุฟเฟ่แทบอยากจะกลิ้งกลับบ้าน บุตรเลยหาวิธีการค่ะ ว่าจะทำยังไงให้อาหารเนี่ยไม่เป็นภาระกับร่างกาย บุตรลองมาทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีแกน paleo low carb ศึกษามาหมดเลยค่ะ จนสุดท้ายบุตรไปเจอหลักการหนึ่งค่ะ ที่ทำให้บุตรไม่ต้องอดอะไร จะกินอะไรก็ได้ แค่ให้ถูกหลัก food combination ค่ะ บุตรปรับใช้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ในสองสัปดาห์แรกค่ะ ความแตกต่างเห็นได้ชัดมากคือ อาการที่บุตรพูดมาทั้งหมดนะคะ ท้องผูกท้องอืดอาหารไม่ย่อย แค่หายใจก็อ้วนแล้ว มันหายไป บุตรเลยทำต่อเนื่องเป็นเวลาสามปีค่ะสามเดือนนะคะ ก่อนที่จะกลับมาเยี่ยมประเทศไทย พอบุตรกลับมาเยี่ยมประเทศไทย ทุกคนที่บุตรรู้จักนะคะ เจอบุตรและทักว่าทำไมถึงผอมลงและดูดีขึ้น บุตรก็เลยรู้ว่าน้ำหนักหายไปแล้วสิบกิโลกรัม ก็แบบตกใจมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่า เออ ดีเว้ย ทุเรียนก็กินได้ ขาหมูก็กินได้ ออกกำลังก็ไม่ได้ออก ก็ยังผอมได้แถมดูดีด้วย ก็เลยทานต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยเป็นเวลากว่าเก้าปีแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะคะ คนนี้ค่ะอ๋อนี่ก็คือเป็นบุตรตอนปัจจุบันค่ะคนนี้เองนะคะ แล้วก็คนนี้ค่ะโทนี่โรบินเป็น entrepreneur ระดับโลก เป็นโค้ชระดับโลกนะคะ อายุ หกสิบ กว่าสามารถ control ทั้ง stage สามารถอยู่บน stage และ control คนทั้ง hall ได้เป็นหมื่นคนอยู่ใน High Energy ตลอดเวลาตั้งแต่เช้ายันเย็น เขาทานตามหลัก Food Combination ค่ะ พี่วูดดี้ พี่วูดดี้หลังจากไปสัมมนาโทนี่โรบินนะคะ ปรับใช้ทานตามหลัก Food Combination แล้วน้ำหนักลดลงรูปร่าง lean ขึ้นมีกำลังมากขึ้น Master Pop ค่ะ บุตรได้มีโอกาสโค้ช Master Pop นะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของบุตร น้ำหนักลดลงถึง แปด กิโลกรัมภายใน หนึ่ง เดือน โดยที่แทบไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ พี่ชายของบุตรค่ะ อยู่ไหมคะพี่ชาย ฮัลโหล ถ้าพี่ชายอยู่ช่วยยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมคะ ถ้าไม่มีพี่ชายบุตรจะไม่มีวันนี้เลยนะคะ เป็นหนูทดลองคนแรกของบุตรเลยค่ะ ทานตามหลัก Food Combination แล้วน้ำหนักลดลง เจ็ด กิโลกรัมค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็มีนักเรียนของบุตรอีกมากมายนะคะ ที่หายจากอาการท้องผูก ท้องอืด อาหารไม่ย่อย คนนี้นะคะ อยู่ในห้องนี้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้หลบอยู่หรือเปล่า น้องตูนนะคะ ภาพบนและภาพล่างค่ะ ภาพบนคือก่อนที่จะได้รับการโค้ชดูที่ผิวหน้าและดูรูปร่างของน้องตูนนะคะ หลังจากการโค้ชเป็นรูปด้านล่าง ผิวหน้าสวยขึ้น รูปร่างดีขึ้น และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นเนี่ย น้องตูน ประจำเดือนไม่มา สี่ ปี กลับมาภายใน สาม เดือนหลังจากปรับพฤติกรรมค่ะ คนนี้ค่ะบุตรอยากเน้นย้ำและอยากให้หลาย ๆ คนได้เห็นนะคะ ที่หลายคนจะคิดว่ากินกินไปเหอะแล้วก็ไป burn แล้วมองว่าการออกกำลังกายเป็นทางออกทำให้เราสามารถกินได้มากขึ้น พี่คนนี้เป็นนักเรียนอีกคนหนึ่งของบุตรที่เป็นเทรนเนอร์นะคะ ถ้าใครมี Apple Watch จะรู้ว่าตัวตารางด้านบนนะคะ หมายความว่าเขาออกกำลังกายทุกวันและหนักหน่วงมาก นั่นคือก่อนที่จะได้รับการโค้ชนะคะ ดูสีผิวหน้าแล้วก็ดูรูปร่างของเขานะคะ หลังได้รับการโค้ชด้านล่างดูที่ Apple Watch นะคะ เหลือแค่ สอง ดวง แต่ว่ายัง active อยู่นะคะ ลดการออกกำลังกายลดลงมาก หน้าท้องเริ่มมีลายมากขึ้น แล้วก็สีผิวผิวหน้าดีขึ้นภายใน สอง สัปดาห์ ดังนั้นเรื่องนี้นะคะบุ๋ก็อยากจะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคือถ้าเราอยากจะมีรูปร่างดีสุขภาพที่ดีอะค่ะ ออกกำลังกายพอเหมาะ ดีค่ะ ออกกำลังกายเป็นเรื่องดีแต่อย่ามากเกินไปนะคะ แล้วก็ปรับพฤติกรรมการกิน การใช้ชีวิตจะดีกว่านะคะ แล้วก็หลังจากที่บุตรได้ช่วยเหลือผู้คนมามากมายเลยทำให้บุตรได้มีโอกาสมีสื่อต่างๆติดต่อเข้ามานะคะ คนแปลงร่างก็เป็นล่าสุดเร็วๆนี้ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ บุตรมีหนังสือเป็นผลงานของตัวเองสองเล่มนะคะ ก็คือ Boost Boost Smoothie ผสานโยคะใน ยี่สิบเอ็ด วัน กับเทคนิคการจับคู่หารกินแบบนี้ เราสุขภาพดีค่ะ และในวันนี้บุตรก็มี สาม เทคนิคนะคะ ที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ ข้อแรกนะคะคือการดื่มน้ำ บุตรเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกาย ใครคิดว่า ทุกวันนี้เราดื่มน้ำเกินวันละสองลิตรบ้างคะช่วยยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมคะ แล้วใครคิดว่าไม่ถึง ขอบคุณค่ะโอ้โหจริงๆคนไม่ถึงมากกว่าคนถึงนะคะเนี่ยร่างกายเราประกอบด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วบางคนอ่ะรู้ว่าเราต้องดื่มน้ำเยอะเลยแบบพอขาดน้ำทีดื่มทีเอื้อกเอื้อกเอื้อกอย่างนี้เลยอ่ะ บุตรจะเปรียบให้ฟังนะคะร่างกายเราก็คล้ายๆกับต้นไม้นะคะต้นไม้เวลาน้ำท่วมเกิดอะไรขึ้นคะ ต้นไม้ตายใช่ไหมคะต้นไม้เราก็ต้องค่อยๆหยอดน้ำเหมือนกันค่ะเวลาเราดื่มน้ำเราควรจะจิบก่อนอมก่อนแล้วค่อยกลืนแล้วไม่ดื่มน้ำคำข้าวคำนะคะ ดื่มน้ำก่อนอาหารประมาณยี่สิบนาทีเพราะว่าถ้าเราดื่มน้ำพร้อมอาหารเนี่ยมันจะไปละลายกรดในกระเพาะอาหารและทำให้ย่อยอาหารได้ไม่ดี นะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยดื่มเข้าไปเลยนะคะ สามสี่ แก้ว คนที่หายจากท้องผูกจะมีอาการดีขึ้นนะคะและในวันหนึ่งพยายามดื่มให้ได้อย่างน้อยสองลิตรนะคะใช้วิธีการจิบทุกๆสิบห้านาที ต่อไปค่ะจับคู่อาหารให้เป็น อันนี้เป็นไฮไลท์ของ Food Combination เลยนะคะอาหารแต่ละอย่างอ่ะมันย่อยไม่เหมือนกันแต่พอเราไปรวมทุกสิ่งอย่างอยู่ในจานเดียวเช่นไปร้านไปร้านอาหารตามสั่งแล้วสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวจานนิดเดียวเองอ่ะกินเสร็จแล้วหนังท้องตึงหนังตาหย่อนง่วงนอนอย่างเงี้ยค่ะคือเพราะว่าเรารวม รวมผิดรวมมั่วนะคะมันเลยร่างกายเราเลยต้องทำงานหนักมากพอร่างกายเราทำงานหนักเราเลยรู้สึกง่วงนอนนะคะการจับคู่ที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเราจะทานเนื้อสัตว์ ให้บวกกับผักหลายๆคนในห้องนี้เริ่มง่วงนอนแล้วนะคะเพราะเมื่อกี้ทานผิดมา ถ้าจะทานสัตว์นะคะเนื้อสัตว์ให้มีแค่หนึ่งชนิดภายในหนึ่งมื้อและจับคู่กับผักเท่านั้น ถ้าจะทานแป้ง ทานกับผักเช่นกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากลัวขาดโปรตีนก็สามารถใส่โปรตีนจากธัญพืชได้ นะคะ ถ้าเราจะทานผลไม้ เราสามารถทานได้นะคะก่อนอาหาร ไม่ใช่ทานผลไม้ล้างปาก ถ้าเราจะดื่มน้ำดื่มตอนท้องว่างและก่อนอาหาร นะคะ เป็นเหตุผลที่บุตรยังกินบุฟเฟ่ได้แต่บุตรก็ไม่อ้วนกินได้เป็นลูกเลยนะคะเอ้ยขอโทษค่ะกินทุเรียนได้โดยที่ไม่อ้วนนะคะบุตรกินเป็นลูกเลยด้วยนะคะแต่อย่าทำตามนะคะไม่เหมือนกันทุกคน ก็เราแค่ต้องกินให้ถูกเวลาค่ะแล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ต่อเรื่องสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่สามคือ การกินตามลำดับค่ะ เทคนิคนี้นะคะ หมอเขียวแพทย์วิถีธรรมก็ใช้ในการรักษาผู้ป่วยนะคะ มันจะช่วยให้เรามีกำลังมากขึ้นนะคะ บูจะเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ ถ้าถนนมีเลนเดียวแคบๆ แล้วรถที่ขับช้า เช่นรถบรรทุกอยู่ข้างหน้า รถที่ขับเร็ว อะไรจะเกิดขึ้น รถติด รถชน ใช่ไหมคะ ลำไส้เราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเรากินขาหมูเข้าไปก่อน แล้วเราล้างปากด้วยแตงโม ซึ่งขาหมูเปรียบเหมือนบรรทุก แตงโมเปรียบเหมือน รถเร็วๆ ใช่ไหมคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมีแก๊สในกระเพาะอาหารไม่ย่อย เราก็จะรู้สึกอึดอัดท้องอืด หรือบางคนกินผลไม้ เรารู้สึกว่าท้องอืด แล้วเราไปคิดว่ามันเป็นเพราะผลไม้นั้น จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าลำดับการกินของเราก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นสามเทคนิคนะคะ แต่บุตรอยากให้มั่นใจว่าทุกคนเห็นภาพบุตรเลยเอาอาหารจริงมาเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนจะมีใบนี้อยู่ใช่ไหมคะ ก็ สีไอสี เขียวๆเล็กๆไอไอช่องเล็กๆเนี่ยนะคะ ให้ติ๊กถูกติ๊กผิดนะคะ จากที่บุตรสอนไปเมื่อกี้ ส่วนช่องใหญ่ก็เอาไว้เขียนตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ นี่ก็คือเป็น อาหารที่ ปกติเราทาน ใช่ไหมคะ มีสัตว์ มีเนื้อโปรตีนจากสัตว์ มีข้าว แล้วก็มีผัก ใช่ไหมคะ อ่ะ จะทำให้มันถูกหลักง่ายมากเลยค่ะ เอาข้าวออก ให้เหลือโปรตีนจากสัตว์ แล้วก็ผัก โปรตีนแค่หนึ่งชนิดนะคะ อันนี้ผักน้อยไปนิดนึง เพิ่มผัก นี่ค่ะได้หนึ่งมื้อแล้ว อ๋อ แกะเปลือกด้วยนะคะ มันไม่ย่อย ทีนี้ ข้าวค่ะ เอาไว้อีกหนึ่งมื้อ แล้วข้าวเรา กลัวขาดโปรตีนใช่ไหมคะ สิ่งนี้คือ โปรตีนจากพืชค่ะ เราสามารถทานกับแป้งได้นะคะ นี่เป็นถั่วเขียวงอกนะคะ ก็เท่านี้เองเราก็ได้สองมื้อแล้วที่มี ผักเยอะแยะเลยนะคะ มีโปรตีน แล้วพอเราทานแบบนี้ค่ะ เราจะรู้สึกสบายท้องนะคะ ไม่อึดอัด ส่วนผลไม้เนี่ยค่ะ แยกไว้ทานก่อนอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สาม เทคนิคการทานตามหลัก Food Combination นะคะ ที่ทุกคนจะสามารถนำไปปฏิบัติได้ จริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่บุตรแชร์ในเพจ หรือว่าที่บุตรช่วยนักเรียนมาเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งบุตรไม่สามารถมาเอาใส่ในเวทีนี้หมดได้นะคะ บุตรเลยมีของขวัญให้กับทุกคน ตอนนี้ทุกคนมีอยู่ไหมคะ ตารางอาหาร ทุกคนมีไหมคะช่วยยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมคะ ถ้ามีกันแล้ว อ๋อ ขอบคุณค่ะ นั่นก็เป็นตารางอาหารนะคะ ตามหลัก Food Combination ห้า รูปแบบนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบตามแบบความชอบของตัวเอง เช่น ถ้าเราทานกล้วยไม่ได้ หรือไม่ชอบทานกล้วยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นมะละกอก็ได้ ถ้าทานมะละกอไม่ได้อาจจะเปลี่ยนเป็นแก้วมังกรก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราทานเราไม่ชอบทานปลาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พยายามจับคู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บุญมีของขวัญมากกว่านั้นอีกนะคะ เห็นที่บาร์โค้ด ด้านล่างมุมล่างไหมคะ ตรงนั้นนะคะสแกนไปได้เลยนะคะ คนที่อยู่ในห้องนี้นะคะ เฉพาะ FitTalks เท่านั้นนะคะ ส่งเข้าไปใน ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า เอฟ ที นะคะ จะมีสูตร Food Combination นะคะ ให้กลับไปทำได้เลย บุตรต้องการมั่นใจว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ แล้วบุตรรับรองค่ะ ทำต่อเนื่องอย่างน้อย สาม สัปดาห์นะคะ เห็นผลแน่นอน คนที่เคยมีอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะคะ มีหน้าท้อง อย่างเงี้ยจะเริ่มดีขึ้นนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ บุตรก็อยากฝากไว้ว่า บุตรเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เคยคิดว่าชีวิตเนี้ย มันเป็นแค่ของบุตร ตอนนั้นนะคะ บุตรแค่ออกกำลังกายบุตรไม่ดูแลสุขภาพเลยอะค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ คุณพ่อบุตรเสียเพราะมะเร็งลำไส้ วันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่บุตรเริ่มดูแลสุขภาพ ทำให้บุตรมีสุขภาพที่ดีขึ้นและเริ่มช่วยเหลือมากขึ้น บุตรมีความสุขทุกครั้งที่นักเรียนเดินมาบอกบุตรว่า ครูบุตรคะหนูหายจากอาการท้องผูก ครูบุตรคะหนูหายจากกรดไหลย้อน ครูบุตรคะประจำเดือนกลับมาแล้ว ครูบุตรคะสามีพี่ กลับมาอยู่กับที่บ้านแล้ว หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่ามันเกี่ยวอะไรกับสามี เคสนี้นะคะ พี่คนนี้นะคะพี่แจ็คเป็นนักเรียนของบุตรก่อนที่จะได้รับการโค้ช เขามีความเครียดมาก สามีไม่กลับบ้าน มีบ้านเล็กบ้านน้อย หลังจากได้รับการโค้ชแล้ว พี่แจ็คมีสุขภาพดีขึ้น มีรูปร่างดีขึ้น พี่แจ็คมีความสุขมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น และส่งต่อให้คนที่บ้าน ลูกๆมีสุขภาพดีขึ้น ทุกคนมีความสุขมากขึ้น พอสามีกลับมาบ้าน สามีเจอภรรยาที่มีความสุข และเขาก็มีความสุขที่จะอยู่บ้าน เขาก็เริ่มมีบ้านเล็กบ้านน้อย เห็นไหมคะว่า การที่เรามีสุขภาพดีอะค่ะ มันไม่ได้จบแค่เราคนเดียว แต่มันส่งต่อให้คนที่เรารักและรักเรา แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะมีความสุขไปด้วยกันไหมคะ ขอบคุณค่ะ